กลับมาชมข่าวกันต่อนะคะ ช่วงนี้เราขอเตือนภัยไปยังผู้สูงอายุแล้วก็ญาติๆด้วยนะคะ ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะช่วงนี้มีมิจฉาชีพค่ะ ตระเวนเร่ขายสมุนไพรเขาเน้นในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ หลังจากมิจฉาชีพได้เงินแล้วเนี่ยก็หลบหนีไปเลยนะคะ ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานจากเพจที่นี่บัวใหญ่หลังได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านว่าเนี่ยมีบุคคลกลุ่มหนึ่งนะคล้ายเป็นมิจฉาชีพ ตระเวนขายยาสมุนไพรแผนโบราณ แล้วก็เน้นขายเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุด้วยนะคะ
ค่ะก็เลยลงพื้นที่ไปพบกับคุณตาทองดียศดาอายุ 80 ปี เป็นชาวบ้านบ้านหนองแวงเนินสวัสดิ์ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมากำลังนั่งมองสมุนไพรที่บรรจุอยู่ในห่อกระดาษหนังสือพิมพ์ จากการสอบถามก็ทราบนะคะว่าได้มีชายไทยอายุประมาณ 50 ปี ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ขับขี่เข้ามาที่บ้านค่ะ โดยอ้างว่าเป็นหมอสมุนไพรพื้นบ้าน ได้รับทราบมาจากเพื่อนบ้านว่าคุณตาแข้งขาไม่ดี จึงอยากจะมาเสนอขายยาสมุนไพรให้ พร้อมกับมีการอวดอ้างสรรพคุณต่างๆ นานา รวมถึงอ้างถึงนักจัดรายการวิทยุชื่อดังนะคะ ที่มีการโฆษณาชวนเชื่อเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร จนคุณตานั้นไว้วางใจค่ะ ควักเงินจ่ายค่ายาสมุนไพรไปเป็นจำนวน 1,000 บาท หลังจากรับเงินแล้วชายที่อ้างว่าเป็นหมอยาก็ได้ขี่รถออกไปอย่างรวดเร็วค่ะ
หลังจากแกะห่อสมุนไพรมาดูก็พบว่ามีลักษณะคล้ายเศษไม้แล้วก็รากไม้ไม่มีกลิ่นหอมของยาสมุนไพรแต่อย่างใดนะคะจนกระทั่งญาติๆของคุณตาเนี่ยกลับมาช่วยตรวจสอบเศษไม้ที่ถูกอ้างว่าเป็นยาสมุนไพรก็พบว่าเอ๊ะคุณตาน่าจะถูกหลอกแล้วล่ะนะน่าจะเป็นแบบกลุ่มสมุนไพรปลอมอ่ะจึงได้โทรศัพท์ไปตามหมายเลขที่หมอยาคนดังกล่าวได้ให้ไว้นะคะพอโทรไปปรากฏว่าเป็นผู้หญิงรับสายแล้วก็ปฏิเสธไม่รู้เห็นกับหมอยาคนดังกล่าวด้วยคาดว่าหมอยาเนี่ยนะคะอาจจะให้เบอร์โทรศัพท์ปลอมมาค่ะ
ค่ะ
พร้อมกันนี้ยังฝากเตือนการซื้อยาสมุนไพรนะคะถ้าไม่ได้ออกจากคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลโดยตรงแล้วก็มีคนมาเร่ขายแบบนี้มีความเสี่ยงนะเพราะว่าก็ไม่รู้นี่ว่ามีสารอันตรายอะไรเจือปนอยู่บ้างนะคะวัตถุดิบที่อ้างเป็นสมุนไพรนั้นเป็นของจริงหรือว่าของปลอมอาจจะถูกหลอกได้เช่นในกรณีนี้นะคะและยิ่งถ้าไปเสี่ยงรับประทานยาสมุนไพรแบบผิดๆอันตรายถึงชีวิตนะคะ นี่นะคะก็ฝากเตือนภัยด้วยค่ะ
ค่ะอืม
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรพระจันทร์ยิ้ม